งั้นเราขอตัวก่อนนะคะลุงมั่น
ครับ
โอเคโอเคโชคดีครับโชคดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อิง ทำไมถึงทำตัวแบบนี้นะ
คุณอย่าเพิ่งต่อว่าเลยลูกไม่สบายอยู่
ฉันน่ะทนมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
แม่มีอะไรแม่ก็พูดมาเลยค่ะ
ทำไมถึงทำตัวแบบนี้นะอิง ไม่มีมารยาทเลยไม่เห็นเหรอว่าพ่อแม่คุยกับผู้ใหญ่อยู่อิงเองก็ควรจะลงไปทักแกด้วยนะแกเห็นอิงมาตั้งแต่เล็กๆแล้วบีบแตรลั่นวัดอย่างเงี้ยมันถูกต้องเหรอ ยิ่งในวัดยิ่งไม่สมควรใหญ่เลย
พอเถอะคุณนะ มีอะไรค่อยกลับไปคุยกันที่บ้านดีกว่า ลูกไม่สบายอยู่ด้วย
หนูขอโทษค่ะแม่ เมื่อคืนหนูนอนไม่พออ่ะ วันนี้หนูก็เลยปวดหัวมาแล้วอากาศมันก็ร้อนก็เลยอาเจียนออกมาเนี่ย แล้วเมื่อกี้นี้อ่ะหนูก็ขอโทษที่หนูเสียมารยาทบีบแตร ก็หนูกลัวพ่อแม่จะลืมว่าหนูต้องมีสอบ present งานช่วงบ่าย
รู้ว่ามีสอบแล้วทำไมยังไปกินเหล้าจนดึกจนดื่นแม่ก็ย้ำหลายทีแล้วว่าเช้านี้ต้องมาทำบุญวันเกิด ทำไมยังทำตัวเหลวไหลแบบนี้อีกฮะอิง
หนูไม่ได้กินเหล้าเลยแม่ ก็หนูรู้ไงว่าเช้านี้หนูจะไม่มีเวลาทวนหนังสืออ่ะ ก็เลยอยู่ติวกับลินจนดึกเนี่ย
ไม่ต้องมา
คุณพอละพอละพอละนะ เดี๋ยวพ่อไปเอายากับน้ำให้กินนะลูกรอแป๊บหนึ่งนะ
ปวดหัวแม่ เอาน้ำเปล่าค่ะ
นี่แหละค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด พ่อกับแม่ของอิงท่านทั้งสองน่ารักแล้วก็ดูรักอิงมากๆเลยใช่ไหมคะ พี่อ้อยพี่ฉอดฟังแบบนี้คงจะคิดว่าพ่อกับแม่ของอิงตามใจอิงมาก ก็จริงนั่นแหละค่ะ ถึงแม้ว่าแม่จะขี้บ่นไปหน่อย แต่สุดท้ายก็ยังตามใจอิงอยู่ดีนั่นแหละค่ะ อิงว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ควรที่จะต้องตามใจลูกทำให้ลูกมีความสุขที่สุดอยู่แล้ว เพราะพ่อกับแม่ทำให้ลูกเกิดมาเองอิงไม่ได้ขอมาเกิดนี่ค่ะ อ๋อ อีกอย่าง ที่คนชอบพูดว่าอิงเป็นลูกเทพเป็นลูกที่ขอพระมาพ่อกับแม่ก็เลยยิ่งสปอยหนัก แล้วมันจะทำไมล่ะคะ อิงไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนสักหน่อย
แต่ใครจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร เพื่อนำทางรักให้ได้อย่างหวังเชื่อในเวทมนต์หรือเชื่อเหตุผลก็เจ็บได้เหมือนกัน ต่อให้ปาฏิหาริย์มีจริงแค่ไหนถ้าชาติสุดท้ายเราต้องเลิกรา ก็คงเหลือเพียงวันเวลา